ฮ่าฮ่าฮ่าให้หน้าฝากั้งอุดมสมบูรณ์ ในน้ำมีปลา ในนามีเขา
<laughs> แม่นอีหลีคิดพ้อสมัยก่อนย่ามไปไฮ่ไปนากินน้ำน้ำห้อยงัวห้อยควายก็ได้ ปูปลาหน้าน้ำกุ้งซิ่วบ่อึดบ่อยากซุมื้อนี้ข่อยลดบ่กล้ากิน
บรรยากาศเก่าๆที่เจ้าเว้ามาหันมันที่ขึ้นมาอีกแล้วย้อนใส่ก้อนนวัตกรรม GWB EM ซอยเพิ่มจุลินทรีย์ในดิน กรองน้ำเสียให้เป็นน้ำดี ดินก็ดี น้ำท่าก็สะอาดกินได้
เฮ้อมาคือดีครับแต่เท่าอันนี้ ก้อนนวัตกรรม GWB EM ค่อยที่เป้าไปหาซื้อมาใส่ก่อนเด้อต่อไปนี่น้ำน้ำห้วยน้ำคลองกะสิมีเท่าเอามาลาบทงให้ทงหน้ากะสิมีแมงกองแขนแมงตับเต่ามีกุ้งฝอย มีบอกหอยอีปูขึ้นมาอุดมสมบูรณ์คือเก่า
แม่นแล้วครับก้อนนวัตกรรม GWB EM ใส่กับธนาคารน้ำใต้ดินทั้งระบบปิดและระบบเปิด เพื่อขยายจุลินทรีย์หรือ อี เอ็ม ลงในดินเพื่อบำบัดน้ำเสีย ลดการใส่สารเคมีในการเกษตร จุลินทรีย์สิเฮ็ดให้ดินร่วนซุย เพิ่มความชุ่มชื้นในดิน ลดการเกิดไฟป่าเทิงภูเขา และสภาพความอุดมสมบูรณ์อื่นๆสิเกิดขึ้นได้ ใส่ก้อนนวัตกรรม GWB EM ดินดี น้ำใส ป่าไม้เขียวสดชื่น คืนธรรมชาติให้ทงให้ทงหน้าด้วยก้อนนวัตกรรม GWB EM เด้อสนใจติดต่อสอบถามได้ที่โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด สาม และ ศูนย์ เก้า แปด สอง สาม ห้า เจ็ด แปด เจ็ด เก้า เด้อพี่น้อง
ขวยกุจีขวยกุจีขวยกุจีอยู่ในขี้ของวัวและควายไอ้บ่เมาซอยการตั้งใจผู้ดับไฟเอ็นแนวกินแล้ว